วาย <laughs> พี่น้องเอ้ยเฮาก็ ชื่นช่วงตื่นนอน บัดนี้ก็สิ มาปอกหมากข้อซั่ว ป๊าดโธ่ คัก อืม อยู่บ้าน ตำ ปอกแล้วตำเปลือกมัน ตำเปลือกมันมาซั่วใส่ ซั่ว หมากข้อ อั่น พ่อค้าเพิ่นมาบ้านเพิ่นซื้อมาปะไว้ให้ ว่าให้กินยามอั่น พักส่วง ฮะ เฮ็ดให้มันแน่นแน่นนะจ๊ะ <laughs> เอาพอ พอแก้ง่วงส่วงนอน บ่กินหลาย กินหลายมันสิอิ่ม <laughs> พี่น้องเอ้ย ข้อยสิจั๊วะจั๊วะให้พี่น้องเบิ่ง อิ่มนำข้อย เอาอีกจักหน่อย ให้มันนัวสิเลิกเลิก ข้าวคั่ว อืม ข้าวคั่วพี่น้อง อืม <laughs> ของแซ่บของนัว หน่อยหนึ่ง บักเผ็ดจั๊วะ บ่เอาเผ็ดหลาย กินเผ็ดมาหลายมื้อแล้ว อืม ลุงยาบ่สดบ่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาสดนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ชั่วมาเคาะ อืม เดี๋ยวมาแซ่บที่พี่น้อง อืม ป๊าดตัวเสียงห้องท้องห้องจอกจอก อื อืม ลุงย่าบ่สดบ่จะข้ามในช่วงนะ สวมเคาะ ขอบใจเด้อผู้ซื้อมาให้กิน ผู้ซื้อมาไว้ให้ก็เลย พ่อค้าอันนี้ค่ะ จัดสรรซื้อมาดอก คิดว่าเรามักกิน ไป เสียงคอดังเกาะ ทางนั้นคือสิบ่มีไผกิน เอิ้นบ่มีไผตี อืม อืม กินเบิดนี่พังเบิ่งมื้อแลงเป็นนี่หามื้อแลงอาการสิเป็นจั่งใด อืม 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 แค่แต่งก็ส่องตาส่วงก็แจ้งพี่น้องเอ้ย แม่มเห็นฮอดบ้าน โอ้โหโห <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อมากินนำข่อยมันก็บ๊ายบาย